มีพื้นที่จำกัดไม่เกินสัก1.60 เมตรเนี่ยเอาตัวนี้ไปตั้งยังไงก็สวยก็เต็มเหมือนลูกค้าปลูกต้นไม้ปุ๊บแล้วอยู่ๆใบกับต้นมันงอกขึ้นมาราคา 6,990 บาทขั้นสุดท้ายและก่อนที่เราจะข้ามจากเฟอร์ลอยตัวไปเป็นงาน built-in แล้วตัวนี้ถ้าลองปิดไฟดูนะ นั่งดูหนังได้เป็นแบบซีรีส์เป็นเรื่องๆอ่ะทุกคนคิดว่าตัวเนี้ย ใช้เวลาประกอบใช้เวลาติดตั้งอ่ะเท่าไหร่กี่วันสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วง1นาทีรีวิวเฟอร์เราจะมาเจาะลึกเรื่องเฟอร์นิเจอร์ภายใน1นาทีกันนะคะกลับมาอีกครั้งแล้วสำหรับช่วง1นาทีรีวิวเฟอร์ช่วงนี้คือช่วงอะไรช่วงนี้เป็นช่วงสำหรับเอามารีวิวสินค้ากันแบบเจาะลึกกันไปเลยบางคลิปเนี่ยเราก็จะเจาะลึกกันแบบตัวต่อตัวบางคลิปเราก็จะมารวมแบบกลุ่มก้อนว่าเฮ้ยงานของเฟอร์นิเจอร์แบบนี้มันเป็นงานประเภทเดียวกันแล้วมันใช้ยังไงเหมาะกับใครบ้างและสิ่งที่มะนาวจะพามาดูวันนี้นะคะนั่นก็คือโต๊ะทีวีค่ะจริงๆต้องบอกก่อนนะว่าอุปกรณ์ที่สามารถวางทีวีได้มันมีเยอะมากไม่ว่าจะเป็นโชว์ทีวีโต๊ะทีวีก็ตามสิ่งที่จะพามาดูวันนี้นะคะเหมาะสำหรับคนที่หนึ่งเลยนะมีปัญหาในเรื่องของงบประมาณอยากจำกัดงบไม่ให้เกินราคานี้เหลือเงินไว้ซื้ออื่นๆได้2คือเป็นคนไม่มีเวลาจะให้ช่างมาวัดพื้นที่มา built-in มาทำนู้นทำนี้ไม่มีเวลาจริงๆของงานที่เอามาวางตั้งจบใช้งานได้เลยแล้วก็3คืออยากได้แบบครบจบในราคาไม่แรงและเป็นจุดไฮไลท์เด่นๆของบ้านได้มีอะไรบ้างและหน้าตายังไงไปดูกันค่ะ มาเริ่มกันที่ตัวแรกค่ะอันนี้คือเป็นงาน standard เลยทุกคนต้องเคยเห็นอยู่แล้วโต๊ะทีวีมันก็จะประมาณเนี้ยมีเป็นโต๊ะทีวีตัวหนึ่งพอจะวางของพอจะอะไรได้แต่ตัวเนี้ยที่เราเลือกมาเลยอย่างแรกคือเขาค่อนข้างอยู่ได้ทุกยุคทุกสมัยคือเขามีหลายสีเขามีทั้งสีลายไม้มีทั้งสีเข้มแล้วก็ทั้งสีขาวเป็นงานแบบ minimal monotone แบบนี้ซึ่งรุ่นนี้เนี่ยใครที่ต้องการแต่งบ้านแบบเบาๆเรียบๆง่ายๆไม่มีอะไรเยอะเทอะทะมากเนี่ยเอาตัวนี้ไปวางคือจบเลยแล้วราคาเขานะ 2,990 บาทได้ยาวถึง1.60 เมตรวางทีวีแบบ50 นิ้ว 60 นิ้วอันนี้คือวางได้เลยนะเหลือพื้นที่อีกใครที่ต้องการแต่งบ้านมินิมอลอันนี้มะนาว recommend ตัวนี้เป็นพิเศษเอาต้นไม้มาตั้งนะเลิศแน่นอนน้องคนนี้เหมาะกับใครและบ้านแบบไหนบ้างเนาะสำหรับคนที่หนึ่งเลยมีพื้นที่จำกัดไม่เกินสัก1.60 เมตรเนี่ยเอาตัวนี้ไปตั้งยังไงก็สวยก็เต็มและข้อ2นะคะสำหรับคนที่ต้องการจำกัดงบประมาณบางทีเราอยากเอาเงินไปลงทุนซื้อเครื่องใช้ไฟฟ้าซื้อทีวีจอใหญ่ๆไงแล้วเราอยากได้แค่โต๊ะวางทีวีที่มันดีไซน์ดีๆหน้าตาสวยสักตัวนึงเนี่ยตัวนี้คือครบจบคุมในงบประมาณแน่นอนข้อที่3คือเหมาะสำหรับคนที่ต้องการจัดบ้านเปลี่ยนแปลงมุมบ้าน บ่อยๆ หรือย้ายบ้านบ่อยๆ นั่นเอง เพราะว่าอะไรตัวนี้มันไซส์1.60 เมตรใช่ปะน้ำหนักยกเนี่ยผู้ชาย2คนยกไหว บางทีเราดูวันนี้ดู Pinterest มา แต่งบ้านแบบนี้เหมือนบ้านเราเลยสวยมาก เรานึกอยากจะโยกย้าย อันนี้เราก็สามารถทำได้ง่ายๆ หรือเราอยากจะย้ายบ้านอยากขยายบ้านใหม่ เราก็ยกย้ายง่ายเหมือนกันไปกับเราได้ทุกที่ เพราะฉะนั้นตัวนี้ตอบโจทย์แน่นอนค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันที่ตัวที่ 2 ว่าจะเป็นยังไงและ level up ไปขนาดไหน เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ มากันที่ตัวที่ 2 ค่ะ เป็นไงคะทุกคน advance ไหมนี่โดยส่วนตัวว่า advance นะ เหมือนลูกค้าปลูกต้นไม้ปุ๊บแล้วอยู่ๆใบกับต้นมันงอกขึ้นมา มันสูงขึ้นมันใหญ่ขึ้น อันนี้ก็เป็นเหมือนกับเป็นโต๊ะวางทีวีอีกรูปแบบหนึ่งก็แล้วกัน จริงๆ ถ้ามองเหมือนเผินเนี่ยสำหรับมะนาวก็มองว่าเขาอ่ะเป็นงานสไตล์ค่อนข้าง modern เดี๋ยวขึ้นรูปรีวิวให้ดูหน่อยละกัน อยู่ที่ร้านมันอาจจะเห็นไม่ชัด แต่พออยู่บ้านลูกค้าผนังเรียบๆสีพื้นๆเนี่ยมันดูดีมากเลยนะ แล้วมันทำให้สีเข้มของเขาเนี่ยมันดูเด่นมันดูส่งมากขึ้น ทีนี้เขามีความแตกต่างอะไรจากโต๊ะทีวีทั่วไปบ้าง อย่างแรกเขามี option ข้างบนงอกเพิ่มเติมขึ้นมา option นี้มะนาวบอกเลยว่ามะนาวชอบมากคือ option ระแนง คือ option ระแนงตรงนี้มันเป็นงานที่แบบ คือถ้าเราเอาโชว์ทีวีตัวนี้ไปตั้งผนัง เราก็ยังพอเห็นลายวอลเปเปอร์สวยๆของเรา หรือถ้าเราเอาเขาไปตั้งกลางบ้าน เราก็ยังสามารถมองเห็นฝั่งนู้นฝั่งนี้ได้ว่ามันเป็นยังไง พร้อมที่วางของอีก 3 ชั้น และบางทีเนี่ยเราอยากได้ที่วางของด้านบน อันนี้คือเรามีที่วางของให้ครบจบในตัวเดียวเลย ถามว่าการวางทีวีตรงนี้มีผลอะไรหรือวางยังไงได้บ้าง ถ้าเป็นโต๊ะทีวีทั่วไปก็คือวางทีวีแล้วก็จบใช่ปะแต่รุ่นนี้เขาจะมีเว้าตรงกลาง มีรูตรงกลาง ถ้าเราไม่อยากวางทีวีเฉยๆ เราสามารถเอาพวกทีวีแขวนติดกับผนังบ้านเราได้ เราก็จะมีที่วางทีวีกลางๆสวยๆแบบนี้ โดยที่งานก็คือครบจบในตัวเดียว ตัวนี้ไซส์เท่าไหร่ หน้ากว้าง 2 เมตร สูง 2 เมตร ราคา 6,990 บาท ถามว่าน้องคนนี้เขาเหมาะกับใครจริงๆ อย่างแรกที่มะนาวนึกถึงเลยนะ เหมาะกับคนที่ต้องการประหยัดต้องการคุมงบ ราคา 6,990 คุมงบยังไงก่อนลูกค้าลองคิดตามมะนาวดูนะ ถ้าลูกค้าต้องซื้อโต๊ะทีวี ระแนงกั้น ชั้นวางโชว์ของเนี่ย3ชิ้นอย่างเงี้ยบวกกันอะเกิน 6,990 ชัวร์ตัวเนี้ยคุ้มแล้วจบเลย อย่างที่ 2 คือคนที่ต้องการเคลื่อนย้ายเฟอร์นิเจอร์ง่ายๆ ตัวนี้ยังถือว่าน้ำหนักยังโอเคอยู่ ใช้คนเคลื่อนย้ายประมาณ 2-3 คนเนี่ย มีผ้ารองมีอะไรเนี่ยยังเคลื่อนย้ายได้ง่ายๆ อย่างที่ 3 คือคนที่อยากให้ผนังบ้านเราเนี่ยค่อนข้างดูเต็มดูสวย แล้วไม่ต้องการซื้ออะไรมากระจุงกระจิงเพิ่มเติมอีก อันนี้วางปุ๊บโป๊ะจบสวยเลยในตัวเดียว เพราะฉะนั้นใครที่มีความแบบอยากได้ประมาณนี้ อันนี้คือตอบโจทย์แน่นอนค่ะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันที่ตัวที่ 3 ว่าจะหน้าตาเป็นยังไงแล้วรูปทรงฟังก์ชันเป็นแบบไหนเนี่ยมาดูกันค่ะ และนี่คือตัวที่ 3 ค่ะ ไม่พูดมากไม่พูดเยอะเจ็บคอ ตัวแรก standard ที่เราพาไปดูอ่ะเหมือนเราได้รากเราได้ต้นไม้แบบเป็นรากมีที่วางทีวีพอมาอีก step หนึ่งมันเริ่มออกกิ่งก้านมันเริ่มออกใบมันมีฉากขึ้นมีระแนงขึ้นมีชั้นข้างบนขึ้นแต่อันเนี้ยมันคือต้นไม้ที่ complete แล้วมีทั้งดอกมีทั้งใบมีทั้งผลครบเต็มหมดทั้งหมดนี้เลยถือว่าเป็นขั้นสูงสุดขั้นสุดท้ายและก่อนที่เราจะข้ามจากเฟอร์ลอยตัวไปเป็นงาน built-in ทีนี้น้องคนนี้โดยรวมหน้าตาเป็นยังไงดีไซน์ยังไงคือถ้าให้มองเนี่ยมะนาวมองเขาค่อนข้างแบบเป็นสไตล์ modern luxury นะแล้วตัวนี้ถ้าลองปิดไฟดูนะ นั่งดูหนังได้เป็นแบบซีรีส์เป็นเรื่องๆอ่ะ 3-4 ซีรีส์แบบสบายงานสวยเชิดหน้าชูตาได้เลยอ่ะตัวนี้มีฟังก์ชันอะไรยังไงได้บ้างเดี๋ยวขออนุญาตไล่ไปแล้วกันอ่ะไปอย่างนี้เลยนะเหมือนเราอยู่บ้านแล้วนอนดูหนัง feel แบบ chill ๆนะนี่ ตู้ตรงนี้เป็นงานตู้ดาวไลท์ที่มีทางด้านซ้ายด้านขวามีให้ทั้งหมดชั้นกระจกข้างในคือปรับระดับได้นะคะตรงกลางตัวนี้ไม่ได้มีไว้สวยๆอย่างเดียวนะสามารถยึดติดแขวนทีวีได้เลยไม่ต้องยึดผนังบ้านไม่ต้องเอาโครงสร้างอะไรติดผนังบ้านทั้งนั้นติดทีวีตรงนี้จบแล้วเป็นผิวเมลามีนเช็ด clean ทำความสะอาดง่ายด้านล่างมีปลั๊กไฟให้มีที่ลอดสายอากาศสายทีวีให้เรียบร้อยส่วนข้างล่างค่ะงานลิ้นชักงานบานเปิดคือจึ้งมากนี่ รางลูกปืนอย่างดีงานบานเปิดอันใหญ่ๆช่องวางอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าอันนี้คือครบจบเลยเหมาะกับใครนะคะสำหรับตัวนี้นะข้อแรกอันนี้บอกเลยต้องบอกก่อนนะไม่เกี่ยวกับงบประมาณแล้วอันนี้เราค่อนข้างฟรีสไตล์แต่จะให้ก้าวย่างไปถึงงาน built-in ที่มันราคาแบบหลักแสน200,000 300,000เนี่ยบางทีลูกค้าบอกว่าพี่ว่ามันไม่คุ้มสำหรับพี่พี่ว่ามันไม่ไหวพี่เอาเงินเป็นแสนไปซื้อเครื่องใช้ไฟฟ้ามาใส่เพิ่มดีกว่าตัวนี้เนี่ยราคาดีมากสานฝันคนอยากได้งาน built-in แต่ราคาเบาๆได้เลยรอฟังราคาท้ายคลิปข้อที่ 2 เอาไว้เชิดหน้าชูตาเราค่ะคือนอกจากความภูมิใจของเราแล้วเนี่ยที่สามารถแต่งบ้านได้สวยอลังการแบบนี้เนี่ยเวลาแขกไปใครมาเนี่ยมาเห็นมาอะไรก็ต้องพูดถึงก็ต้องอวยยศเราแน่นอนอันนี้เรียกว่าเป็นการสร้างความน่าเชื่อถือแล้วก็ความแบบอลังการของบ้านเราข้อที่ 3 ค่ะสำหรับคนที่ไม่มีเวลาอันนี้ตอบโจทย์แน่นอนทุกคนคิดว่าตัวเนี้ย ใช้เวลาประกอบใช้เวลาติดตั้งอะเท่าไหร่กี่วันลองพิมพ์คอมเมนต์กันมานะกี่วันนะแต่เดี๋ยวมะนาวจะบอกให้เลยว่าปกติถ้าเป็นงาน built-in เราใช้เวลาสร้างแบบร่างแบบผลิตไม้ประกอบเก็บงานนู่นนี่เนี่ยบางที15 วันยังไม่ได้ของเลยนะแต่รุ่นนี้ประกอบติดตั้งเสร็จภายในวันเดียวและไม่ใช่แค่วันเดียวธรรมดาใช้เวลาแค่ 2-3 ชั่วโมงครบจบใช้งานได้เลยติดทีวีให้ฟรีด้วยสำหรับรุ่นนี้ตัวนี้หน้ากว้าง 3 เมตรสูง 2 เมตร 50 ราคาอยู่ที่ 8,900 บาท และมะนาวจะมีให้เลือกทั้งหมด 2 สี สีแรกจะเป็นสีดำแบบนี้งานดุดันแน่นอน ส่วนสีที่ 2 จะเป็นสายหวานงานขาวดู clean บอกเลยว่าสวยทั้ง 2 สีแน่นอน เดี๋ยวเราขึ้นรีวิวให้ดูนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับวันนี้สำหรับใครที่เป็นสไตล์อยากจำกัดงบ อยากได้งานมินิมอลรุ่นแรกตอบโจทย์แน่นอน อยากได้งานที่มันอลังการขึ้นมาอีก step หนึ่งทำได้หลายอย่างมากขึ้นราคาไม่แรงเป็นแบบที่ 2 แต่รุ่นที่ 3 นี่ ใครที่ต้องการความอลังการความตะโกนของโชว์ทีวีอันนี้คือจบเลยรุ่นที่ 3 ค่ะ จริงๆมะนาวไม่ได้มีแค่ 3 รุ่นนี้ที่ขายในร้านนะ ยังมีโต๊ะทีวีโชว์ทีวีอีกเยอะมากๆ นี่แค่น้ำจิ้มเท่านั้นเอง อยากดูของจริงก็ inbox มาได้หรือมาดูที่ร้านเราได้เลยนะคะ แล้วก็ฝากติดตามคลิป 1 นาทีรีวิวเฟอร์คลิปอื่นๆไว้ด้วยนะ มีทั้งงานครัวมีทั้งงานฉากกั้นห้อง บอกเลยว่าจบจึงแน่นอน แล้วเจอกันใหม่กับ 1 นาทีรีวิวเฟอร์ครั้งหน้า อยากให้มะนาวมารีวิวอะไรเป็นงานเซ็ตห้องนอนใหม่อันนี้หรือเปล่า คอมเมนต์พูดคุยกันด้านล่างนิดนึงนะคะ แล้วเจอกันค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะ